โดดลงหมดแล้ว
ไอ้สัตว์ หัวแตกไปเวน
นี่อยู่ตึกนี้
อ๋อนี่อีก ดาว
ล้มแล้ว
อยู่ข้างผม นี่ในท่อ ไอ้เหี้ยมึงพิ้วยังวะ ดาว
แม่งไม่รู้มุมหมดเลยอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วพี่ หัวแตก
ยิงกูอีกแล้ว
ดาว นี่สไนไอ้เหี้ย ตากูคมกูบอกแล้ว เอาไอ้ชิวเบ้า เทคนี้เราตัดออกนะครับ
หลังโรงแรม
เฮ้ยเอ้ย
อยู่ชั้นในเนี่ย เหมือนมันโดนใครล่ามาเลย นี่ไง ไอ้สัตว์
เข้าไปเลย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 เฮ้ยหนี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 
สำออยตายไปดิ เอาดี เฮ้ยทางแคบแบบนี้พี่ชอบไอ้น้อง มันจำกัดความแม่นของพี่ดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยปุ่มเริ่มพังแล้วมั้งไอ้จอยสัตว์เล่นไม่กี่วันนี้ อื้อ ตายโห้งมาอยู่ไหนวะนี่ นี่อยู่นี่ ไอ้สัตว์ออกไปขวา ไอ้สัตว์ไวจัด มาซ้ายแล้ว เกาะแตก
โอ้ยเฮียยิงกูเหรอ
หัวแตกไปเวน เฮ้ยโหแม่งได้สกินอะไรด้วยไม่รู้อะ มีอีกตัวข้างรถบัส
งูยักษ์เลย
รถบัสเขียว ไปนู่นแล้ว ดาว มีสไนอีกตัว
ตายห่าซะมึง
ดาว
เฮ้ยรอดว่ะ
เคลียร์
เข้าไปแล้วมันยิงผมตายห่าเลย
ยังเดินกันเป็นมด พวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะ พวกมึงนี่ พวกมึงนี่ กูได้คอนเทนต์เอาไปลงโซเชียลชื่อพวกมึงลงไปด้วย
ตายหมดเลยเหรอ
<laughs> สามตัว
มันคือสไนป์
ผมรอโชว์เพย์เนี่ย
โอ้ยโดนมันโดนไม่แม่นว่ะ ยิงพร้อมกันนะหนึ่งสอง
ดาว ดาวดาวดาว มีคนโดด
โอ้ย
นี่
โอ้
เฮ้ยเกมมันเบิ้ล
ไม้ตัวไม้ตัวไม้ตัว
ไอ้สัตว์ หัวแตกไปเวน
ไม่เอารถนะเผื่อไปหาโค้ชเขา
เฮ้ยที่ป้ายตัวหนึ่ง มึงนี่กับกูหน่อยไหมไอ้เหี้ย ไอ้เวน อยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย
โอ้มือไม่แน่น เดี๋ยวนี้คนก่อแตก
ไอ้เหี้ยนึกว่าใส่ได้นึกว่ามาร์คแมน เคลียร์
ยิงเข้ามา เยอะมาก
ฝั่งนู้นยิงอยู่
หน้าปั๊มสองตัว
ตาย ตาย
ข้างหลังพี่โค้ชถ้าคุณโค้ช
สัตว์มาเหอะ
โอ้โห
ข้างหลัง
วิ่งมาฟันกูอีก
เฮ้ยพี่ช่วยด้วยมันมาแล้ว
ปืนอะไร สองอัดหน้า
เรียบร้อย เฮ้ยหน้าทองนี่ว่ะ เอ้าแม่งไม่ใช่คิงอีก แล้วไข่วะเนี่ย กดไว้กดไว้ กดไว้กดไว้
แล้วมันโดดลงมาตัวหนึ่งอ่ะ
เคลียร์
มันเอาคิงไม่ต้องเอาฮอก็ได้ครับ เอ้ยจำพอกูเล่นแล้ว
แม่งไอ้เหี้ยเอาว่าวอีกกู
บ้านนี้มันไว้จำพอ
เฮ้ยใครยิงใครเนี่ย ไอ้เวน คิดว่ามึงเจ๋งเหรอวะ ได้เด้ นี่ไงเห็นไหม เฮ้ย โอ้โหอย่างคม เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วพี่ ดาว อ๋อ อ๋อ อ๋อไอ้กู
เราแบ็คไปแล้วไม่ต้องห่วง
แตกไปเวน เฮ้ย
เฮ้ย มันยิงคนรู้ประตูได้เหรอวะ
โอ้ข้างล่างเสือก
ประตูไม้บางพี่
โอเค
ดาวหนึ่ง
นะเก็บคนเดียวสี่ตัวบ้าไปแล้ว
มีอีกพี่
เปิดโปเปิดโปเปิดโป
ดาวโอ้โหช่วยพี่รุดช้าไปหน่อย
บนหลังคาบนหลังคา
เฮ้ยเพื่อนมันซ้อน ดาว กูยิงใครเอ้ย ไอ้ชี่มันได้คิง
มีชุบเฉย
มันฟื้นสองเลยฮะ
เฮ้ยเฮีย
อ๋อแล้วฆ่าคิงก็ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะมันคิงมันสำเร็จมั้ง ไอ้แท้งน้ำยังไม่ตายเลย ได้แต่
มันหนีไปแล้วนะแทงน้ำไม่
ตายแล้วตายแล้ว
นะตรง
โอ้ยสไน
นั่นน่ะลงไปแล้ว
สองตัว อ่ะกูตายก็ได้ไอ้เหี้ย
มีชั้นล่างอีกตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
สัตว์ประทัด
ข้างบนข้างบน โดดลงหมดแล้ว
ดาว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกระสุนหมด
ข้างหน้าเนี่ยมา
ดาว อีกตัวหนึ่งทางซ้ายจะเข้ามา ดูให้หน่อย
คิงเข้ามาคิงมาจากน้ำคิงมาจากข้างหน้า
ไม่ก็ มันมีเพื่อนโดดลงมาไงเออ ตาย
เฮ้ยชุบ
ต้องแบบซาดิสหน่อย เต็มเลย
เนี่ยออกหลังไปแล้ว
สัตว์กระสุนหมด โอ้โหกำลังเดือดเลย
บวกกันเลยจ้าเวลาหมดแล้ว
ดาวไอ้สัตว์ แม่ง ดาวแล้ว แบกไป
นะ รถไฟมันเลื่อนช้า
<laughs> เราอยากเล่นกับนายเพื่อน ครบทุกเม็ดไปเลย อยู่งี้ ล็อกขวาดาว แต่ไอ้นึกว่าไม่โดนมึงแล้ว แต่ตัวนั้น ดาวไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยมึงนี่ โอ้ยแม็กดาวทอง ใครตัดล่มมาเนี่ยสวยกู ตัดแมกกาซีนกูหมด นี่ ดาว นัดเดียวมึงเอาไอ้เหี้ย
นี่ ไม่มีอะไรอยู่นี่อยู่เลย
ดาว
ผมอยู่ตรงถุงเงินครับ
มันของแท้ไงพี่ ดาว เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยข้างในมันเข้ามาแล้วเข้ามาเข้าแล้วเข้าในแล้วเข้ามาข้างในแล้ว
เรียบ ดาว
ข้างใน
เรียบร้อยมึงกูของเหลือแบบนี้กูชอบ เพจมันหมดแล้ว อุ้ย อะไร ไอ้ห่าวิ่งมาแทงกูไอ้สัตว์คิดว่าเล่นสามก๊กหรือไงไอ้เวน ไอ้ห่านี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหยิงสู้ไม่ได้เลยตรงผม
ดาว
สวยพี่ สวย นี่
ดาว
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงก่อนกับแพ้ อาคิมโบ
เอา สวยดิ
ปืนสั้น
ทิ้งผมอยู่คนเดียวอีก เติมเพจครับ
คิงมาอยู่บ้านข้างนอก
ตายโหงเลยเฮีย
กำลังวิ่งมา
อู้ เล่นเฮียอะไรกันเนี่ย
ปุ้มเออ
โอ้ย โอ้โห คนหลายคน
ดาว โอ้โหเว้ย ของแต่งสองนัดอ่ะน้อง ไหลไปเลยเฮียโอ้โหแม่ง
The enemy is attempting to exfil. Move to intercept. Enemy attack in the air crate.
อ๋อแม่งหายอยู่ในหลังนี้ นี่อยู่นี่อยู่ นี่เอง
All bounty targets destroyed. Uplink station located. Get your squad mate there protected. Contract complete.
อุ้ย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 
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยซ้ายมือจำโพสปล่อยมาแล้วมันดาวมันไม่มีที่ชุบ
มันชุบมันชุบไอ้เหี้ย ใคร ใคร โอ้ย เฮ้ยแอมกูด เรารู้ว่านายเป็นคนดี
You already lost.
ปล่อยแม่งทรมานเนี่ย
คนเดียวอะไร มีสไนด์ด้วย
โดนหนึ่ง ดาว เฮ้ย
บอกเขามีสไนด์
ไอ้เหี้ยเพื่อนมาแล้ว
All stations, enemy attack helos in the area.
แม่งอย่าชุบผมมึง ดาวเลย จากเดือพดน้อยกันไปแล้ว กูได้คอนเทนต์ละมึง เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะยิงไม่เป็นไรเลยเหรอ
เกาะแตก พี่ อดทนไว้พี่
สวย
ไอสัตว์มีชุบเหรอมึง
มาแม่ง
Roger. Extract inbound for cash deposit.
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเราเกิดตรงแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย แม่งคิงตาย ไอ้สัตว์ซ้ำออยตายก่อนนะมึงอะ มี มั้ง
อ่าจัด
เดี๋ยวมี มึงนี่อะไร <laughs> ไอ้ห่าแม่งไอ้เหี้ยแม่งยืนแบบฟรีเลยโอ้โหว่าอยู่
เออ เราก็ว่าทำไมเราโดนใช่ไหม
เออ แม่งข้างๆว่าน่ายิงได้